ต้องการโครงการเกี่ยวกับสุขภาพอนามัยของเฮานี่ต้องการโครงการหยังให้เฮ็ดอิหยังให้แหน่เงินกองทุนหลักประกันสุขภาพของเฮาเนาะครับก็ขอเชิญท่านผอดำเนินการต่อเลยครับ
ครับขอบคุณครับท่านนายกครับครับกราบเรียนครับท่านนายกองค์การบริหารส่วนตำบลโนนธาตุนะครับคุณพ่อสันกับปนาวราวัฒน์นะครับ แล้วก็ท่านกำนันนะครับเผ่าพิโรมกิจนะครับแล้วก็ท่านปลัดท่านประธานสภา แล้วก็คุณพ่อคำวงแพงศรีท่านประธานอสมคุณพ่อบุญชูอาโนแล้วก็ขอกราบสวัสดีพ่อพี่น้องบ้านสำราญน้อยทุกท่านครับผมครับ ครับผมพอดีมาสายนิดนึงเพราะว่ามื้อนี้ผู้ใดไปตรวจมะเร็งปากมดลูกนะครับผม
ไผไปแน่บัดนี้
อ่าครับ
ก็หลายคน
บ่บ่มี
ครับผม
บ่บ่มีไผโชคร้ายจักคนตัวเนาะมีบ่คุณหมอ
อ่ามีผิดปกติถูกส่งต่ออยู่สี่คนนะครับ
ไผก็
เป็นมะเร็งเต้านมอ่าสงสัยสิแหละครับมันเป็นก่อนอาจจะมีอยู่
อยู่ไส
น้องบ่ทันได้บอกผมแต่ว่ามีสี่คนแต่ว่าสี่คนแต่ว่าบ่รู้จักว่า
หมู่หมู่หมู่ไหนวะนี่
อ่า ผมจำบ่ได้เลยครับแต่ว่าเพิ่นเพิ่งเข้าไปเพิ่นมาเสียเขียนใบส่งตัวให้นะครับ
เกี่ยวกับเต้านม
อ่าคือน้องค้ำเรามันเจอก่อนก่อนที่ผิดปกตินะครับก็เลยอ่าก็เลยต้องส่งส่งไปตรวจโรงพยาบาลต่ออีกนะครับ
บ้านนี่แม่
แล้วก็
สี่คน
เพราะว่าเมื่อเช้านี้ ที่ไปตรวจทั้งหมดนะครับยอดทั้งหมด หนึ่งร้อยห้าสิบแปดคนนะครับเมื่อเช้านี้อ่าถือว่า เกินเป้านะครับหลายอยู่พี่น้องช่วงนี้พี่น้องเขาให้ความสนใจในการดูแลสุขภาพเป็นอย่างดีนะครับผมก็ ขอขอบคุณพ่อพี่น้องทุกท่านที่ความร่วมมือแล้วก็ไป รับการตรวจในครั้งนี้นะครับ แล้วก็จะมีกลุ่มที่ต้องรับยายาเหน็บนะครับ อาจจะเป็นพวกเชื้อราแคนดิดายาเหน็บ เจ็ดคนนะครับที่ที่รับยาเหน็บ ยาเหน็บช่องคลอดนะครับ แล้วก็ สำหรับการดำเนินงานของกองทุนนะครับซึ่งแผนงานของปีที่ผ่านมานะครับซึ่งเคยออกมาประชาคมตั้งแต่ปี สองพันห้าร้อยห้าสิบห้า นะครับ ตอนนั้นเขาเห็นเป็นแผนเลยเพราะพี่น้องว่าจำได้ว่าว่าโครงการอย่างไรที่เขาเสนอมา กะเดี๋ยวผม อ่าจะอ่านกับข่าวให้ฟังนะครับว่าแต่ละบ้านนะครับจากบ้านเขานี่นะครับบ้านสำราญหน่อย อ่าที่เสนอมาครั้งก่อนที่ออกมาประชาคมนะครับก็จะมีทั้งหมดสี่โครงการ เรียงลำดับตาม ความสำคัญที่พ่อแม่พี่น้องยกมือให้ว่าเออตามคะแนนเสียงนะครับโหวต โครงการที่หนึ่งโครงการตรวจสารพิษในเกษตรกรนะครับโครงการที่สองโครงการตรวจสุขภาพผู้สูงอายุนะครับโครงการที่สามโครงการ การออกกำลังกายในชุมชนนะครับโครงการที่สี่โครงการประกวดลูกน้ำยุงลายในหมู่บ้านนะครับ อันนี้คือสี่โครงการหลักคร่าวๆที่เราเสนอไว้ตั้งแต่ปี ห้าห้านะครับที่ออกมาวันที่สามสิบเอ็ดสิงหา ปีสองพันห้าร้อยห้าสิบห้านะครับอ่าปีนี้นะครับถ้าความพี่น้องนะครับมีความสนใจหรือว่า มีแนวความคิดใหม่ๆในการที่จะนำเสนอนะครับโครงการที่เป็น เกี่ยวกับการดำเนินงานด้านสาธารณสุขไม่ว่าจะเป็นการสร้างเสริมสุขภาพนะครับ การควบคุมป้องกันโรคการฟื้นฟูสภาพหรืองานเกี่ยวกับสาธารณสุขต่างๆที่ท่านอยากเสนอนะครับให้คิดไว้นะครับให้คิดไว้แล้วก็เสนอมาได้เลยนะครับตรงนี้นะครับเพราะหลังจากเขาเห็นประชาคมเสร็จแล้ว ส่วนหนึ่งก็คือจะเอาแผนงานหรือโครงการที่พ่อแม่พี่น้องซื้อมานี้นะครับไปเขียนเป็นโครงการเพื่อที่จะมาดำเนินการ ให้การดูแลสุขภาพพี่น้องประชาชนในพื้นที่เนี่ยนะครับให้มัน อยู่ดีแข็งแรงเนาะสุขภาพร่างกายแข็งแรงนะครับ ก็ บ่เข้าใจยังไงก็เกินเกินข่าวๆคือที่โครงการหลักนะครับเป็นไกด์ไลน์เป็นแนวความคิดก็เลยพ่อพี่น้องเลยอ่าสิได้รู้จักว่าเออโครงการใดแน่ที่เขาสมสมควรที่สนับสนุนต่อหรือว่าเฮ็ดต่อไปอีกนะครับ ครับ สำหรับแผนงานโครงการเดี๋ยวจะรอถามอีกที่หนึ่งหลังจาก ตรงนี้เสร็จนะครับเดี๋ยวจะบอกขออนุญาตวกเข้ามาหางานบุญนะครับเนาะวันที่สิบสามเมษายนนะครับสองพันห้าร้อยห้าสิบเจ็ด คือเดือนหน้านี่แหละครับจังไดก็ผมก็ขอกราบ ขอพรนะครับขอพรพี่น้อง ให้ความเมตตาเห็นใจนะครับกับรพสตโนนธาตุด้วยเหตุผลเป็นอย่างที่ตรงนี้การระดมทุนหรือเฮ็ดผ้าป่าขึ้นมานะครับ ตามเกณฑ์ของสถานบริการสาธารณสุขยุคใหม่คือจังโรงพยาบาลส่งเสริมสุขภาพยุคใหม่หนึ่ง งานบริการด้านแพทย์แผนไทยมันจำเป็นเป็นคลินิกบริการที่ต้องมีนะครับเพราะว่านโยบายกระทรวงสาธารณสุขต่อไปเขาจะพยายามลด การ ใส่สารเคมีในการดูแลรักษาเนาะเพราะฉะนั้นที่ลดการกินยาถ้าเขามี ของที่ให้บริการนวด ประคบอบสมุนไพร อ่ะมันก็จะดีไปพ่อแม่พี่น้องบางครั้งปวดแข้งปวดขาก็ว่าจำเป็นต้องไปกินยา ไปปั๊บก็ไปหมอนวดเยอะไม่นวดให้เลยนะครับหรือหมอนวดที่โรงพยาบาลเขาก็จะนวดให้เพราะว่า คนที่ไปอบรมผ่านสามร้อยเจ็ดสิบสองชั่วโมงมาคนก่อนเนาะจากกระบี่ครับปิ๊กนะครับที่เป็นคนไปอบรมอบรมอยู่ศูนย์ของวิทยาลัยสาธารณสุขสิรินธรขอนแก่นนะครับ ทั้งหมดสามร้อยเจ็ดสิบสองชั่วโมง กับเดือนเดือนครึ่งแกอบรมที่เดือนครึ่งนะครับกับ แต่ว่าช่วงหนึ่งแกลาออกไปแต่ว่าตอนนี้กลับมาอยู่บ้านอีกแล้วนะครับคือถ้ามีสถานที่หรือมีห้อง ที่เพียบพร้อมที่ให้บริการ ผมก็ว่าจะให้น้องกลับมาเฮ็ดงานอีกนะครับตรงจุดนี้เพื่อที่จะให้บริการพี่น้องประชาชนในเขตพื้นที่ของเขาเนี่ยนะครับ